ต่อพระพักตร์ฝ่าบาท บุคคลที่น่านับถือทั้งสอง จะแสดงความคิดเห็นเรื่องจิตวิญญาณ ความคิดของพวกเขา จะเพิ่มพูนความรู้ให้แก่ผู้อื่น ข้าขอร้องให้ทั้งสองฝ่ายแสดงความรู้ เกี่ยวกับ เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วแต่พวกท่านจะเลือกมา
ท่าน อายุน้อยกว่าข้ามาก เพราะงั้น ข้าให้โอกาสท่านในการเลือกหัวข้อ ว่ายังไง ท่านอยากจะพูดเรื่องอะไรเหรอ
ด้วยความเคารพสนทัน ท่านบอกได้ไหมว่า พราหมณ์ที่แท้จริงนั้น ต้องมีคุณสมบัติเช่นไร ท่านจะ ยกตัวอย่างจากพระเวทก็ย่อมได้
โคตมมุนี พราหมณ์ที่แท้จริงมีคุณสมบัติ5 ข้อ ความงาม ความเชี่ยวชาญในเรื่องมนตรา การทำพิธีบูชา มีเลือดบริสุทธิ์7 ชั่วอายุ มีปัญญา และมีกรรมดี
ทั้งห้าข้อนี้ ข้าอยากรู้ว่าข้อไหนนั้นสำคัญที่สุด และถ้าขาดข้อหนึ่งข้อใดไป จะเป็นพราหมณ์ที่แท้จริงได้ไหม
สองข้อสุดท้าย มีปัญญา และมีกรรมดี ใช่ความงาม กับการท่องมนตราการทำพิธีบูชา และเลือดบริสุทธิ์7 ชั่วอายุคนนั้น ไม่สำคัญ
ข้าขอโทษนะแต่ว่าท่านสนทันตอบคำถามไม่ถูก
คำถามของพุทธธรรมเขาสับสน
นี่คือการดูหมิ่นพราหมณ์
ใช่นี่คือการดูหมิ่นพราหมณ์นี่คือการดูหมิ่นชัดเลย
ดูหมิ่นมาก ศักดิ์ศรี
ใช่
นี้ได้ยังไงไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ยอมรับ
มหาดเล็กทั้งหลาย หากพวกท่านศรัทธาสนทัน ก็จงฟังอย่างสงบเถิด ให้เขาพูดให้จบก่อน หากไม่ศรัทธาเขาแล้ว ขอให้ท่านคนไหนก็ได้ ขึ้นมาถกเถียงเรื่องนี้แทนเขา เราจะตอบคำถามท่านทุกข้อ
สหาย ข้าจะขอยกตัวอย่างองคตซึ่งเป็นญาติของข้า เขาก็อยู่ที่นี่ด้วย องคตเป็นชายรูปงาม นิสัยของเขา ถือได้ว่ามาตรฐาน บุคลิกของเขาข้าว่าเทียบเท่าได้กับโคตมมุนี ที่อยู่ตรงหน้าของข้านี่แหละ เลือดของเขาบริสุทธิ์มากจากสองตระกูล ไม่มีสายอื่นมาเจือปน เขารู้เรื่องพระเวท เขามีคุณสมบัติครบ3 ข้อแต่ว่า ถ้าพูดเรื่องความคิดแล้ว องคตน่ะ เขาดื่มสุราหนัก ฆ่าคน ข่มขืนผู้หญิงพูดโกหก แถมยังลักทรัพย์ คุณสมบัติที่เขามีจึงไม่มีค่า เพราะฉะนั้นสหาย ปัญญาและกรรมดีนั้น จึงสำคัญมากกับการเป็นพราหมณ์
หนึ่งในสองข้อนี้ ท่านว่าข้อไหนสำคัญที่สุด
กรรมดีกับปัญญา แยกออกจากกันไม่ได้ เหมือนใช้มือข้างหนึ่งล้างมืออีกข้างใช้ขาข้างหนึ่งล้างขาอีกข้างเพราะฉะนั้นบอกได้ว่ากรรมดีกับปัญญา จะต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกัน กรรมดีทำให้คนเรานั้นเกิดสติปัญญา และทุกสิ่งที่ทำด้วยปัญญาย่อมที่จะน่าเลื่อมใส และนี่ก็คือ เคล็ดลับ ของชีวิตยังไงล่ะ
วิเศษมากเก่งมากสนทัน เจ้าทำให้ข้าภูมิใจมาก พุทธะ ช่วยบอกข้าสิ เจ้าอยากที่จะถามอะไรสนทัน ผู้ปราดเปรื่องอีก
ท่านพูดถูกแล้วละสนทัน กรรมดี และปัญญา คือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต แล้วเราจะต้อง ทำยังไงถึงพัฒนากรรมดีและปัญญาไปถึงจุดสูงสุด
ทำไมท่านสนทันทำแบบนี้ล่ะได้โปรดเถิดพุทธะ ขอท่านโปรดช่วยชี้แนะเรื่องนี้ด้วย ข้าเองรู้เพียงแค่หลักการ แต่ท่าน เป็นพุทธะและได้ตรัสรู้แล้ว โอ้มหาบุรุษ ช่วยบอกข้าที ว่าเราจะไปถึงจุดสูงสุดของกรรมดีและปัญญาได้ยังไง
อิสระของจิตมีอยู่3ประการ คือศีล สมาธิ และปัญญา หากว่าเราอยู่ในศีลแล้วก็ การฝึกสมาธิของเราจะเพิ่มขึ้น และสมาธินั้น จะทำให้เกิดปัญญา ถ้าหากทุกคนประพฤติปฏิบัติดีได้แล้ว ก็จะสามารถเอาชนะความโลภโกรธหลง การยึดติด และกระหายได้ เราจะมีอิสระ มีความสงบและความพอใจอย่างหาใดเปรียบได้
อ้าวทำไมเป็นแบบนั้น โอ้พุทธะ ท่านได้เปิดดวงตาให้ข้า ท่านพาข้าออกมาจากความมืด โอ้มหาบุรุษ ท่าน ช่วยพาข้าไปด้วยเถิด ช่วยพาข้าไปร่วมกลุ่มกับท่านด้วยเถิด
ศากยมุนีพุทธะ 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 ศากยมุนีพุทธะ